<laughs> ถูกที่สุดในปัตตภีมาแล้วครับพี่น้องนะเมื่อกี้เป็นยังไงเขาเทหินไหม
อ่า
<laughs> เบรกดังกืดมันเนี่ยมันยางหัวแล้วแบบมันคือหลุดลงไปบ้างโอ้ล่อลากเลย <laughs>
เขาตามตัวเลยเดี๋ยวผู้ใดลากหินเขานี่
เออล่อจมเลยล่อจมเลยอ่าเดี๋ยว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 ขขยับรถน้อยนึงเดี๋ยวเขาจะมาหาว่ารถเอียงเขาจะหารถขวางมาบนรถคือเอียง
เอ อ เออ
โอเคนะตามต้นคลิปเลยครับ ถูกที่สุดในปัตตภีมาแล้วนะเป็นวีโก้นะปีศูนย์หกเครื่อง สามพัน โตยกสูงนะโตยกสูงสีดำนะรถบ้านไอเสมไปซื้อมาจากอรัญญประเทศสระแก้วบ้านเฮานี่แหละนะมีจมูกพร้อมเครื่อง สามพัน นะจะเปิดราคาแบบว่าถูกที่สุดในปัตตภีเลย
อืม
ช่วงนี้เห็นหลายมองแข่งกันบ่แข่งอย่างนี้แข่งกันขายถึก
อืม
นะไอเสียมถามว่าโอ้ไอเสียมบางคนก็ว่าไอเสียมจะคือขายแพงแท้เปรียบเทียบกับเต้นน้อยๆจะคือขายแพงได้ก็แม่นแล้วเขาบ่มีค่าใช้จ่ายเนาะเขาก็ขายได้เนาะเอาได้สามพันห้าพันเนาะสูนะแต่ไอเสียมลูกน้องมันหลายค่าใช้จ่ายมันหลายคันใดมาแพงก็ต้องขายแพงคันใดมาถือก็จะขายได้ถืออย่าว่ากันโอเคบ่
โอเคครับ
เอานะเมื่อนี้ก็ได้จัดให้ให้เขย่าวงการไปเลยนะโตยกสูงฟังราคากันเลยดีกว่าเอาแบบสยิวกิ้วเลย
เออสยิวทองเลย
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน
โอ้โห
เป็นได้
แพง
แพงบ้าอะไรเขาขายกันอยู่สองแสนหนึ่งสองแสนสอง
เอ้าบ่
เออ
โอ้
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันงดต่อ
อืม
พิมพ์คำนี้ด้วยวงเล็บข้างหลังด้วยงดต่อด้วย
งดต่อ
เออเพราะว่าอันนี้ซื้อรถบ้านมาเอาเมื่อกี้ดิ
ถูก ถูกที่สุดในปัตตภี
สูงที่สุดในปัตตภีเดี๋ยวปลดเซ็นเซอร์ล็อกก่อนอ่ะเปิดเดี๋ยวจะไล่ให้เบิ้งข้างในไปเบิ้งข้างในข้างในงามบ่ข้างในเบาะหนังนะมึงข้างในเบาะหนังนะนี่มีหอดไฟฉายเดี๋ยวไฟฉายเสียมไปเบิ้งรถเมื่อคืนนี่ <laughs> นะมีหอดไฟฉายไอ้ไอ้เนี่ยเป็นเบาะหนังเบาะบ่มีขาดครับเบาะบ่มีซ้ำภายในโคตรสวยเลยดิภายในโคตรสวยหลังคาโคตรสวยครับเอาราคาในปัตตภี
อืม
เล็มเดี๋ยวหาเล็มก่อน
หลายขั้นเลยเนาะ
<laughs> อยู่ในนี่แหละคันไหนคันหนึ่งนี่แหละนี่เล่มเอกสารพร้อมโอนเอาถอยอีกหน่อยนะเดี๋ยวจะบอก นี่เล่มฟ้าเล่มฟ้าอ่าโชว์แค่นี้พ่อโชว์หลายบ่ได้ นะเล่มเอกสารพร้อมโอน นะภาษีปีหกหกเด้อ นะ เอาตามสภาพใครถือก็ได้ภาษีปีหกหกไปต่อเอา นะปีนึงก็พันกว่าบาท นะเอาราคาแบบว่าถูกที่สุดในปัตตภีไปเลย
อืม
นะหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะสีมีริ้วรอยเล็กน้อยแต่ว่าภายใน
สวย
อู้ภายในสวยมากแต่ว่าภายนอกพี่น้องก็ ก็เอาเขาให้เขาหน้าสวนจะไปเฮ็ดแล้วมันเปลืองเงิน นะแล้วก็อย่าแบบโอ้ยคือขี่ไล่แท้คือเป็นหิ้วไปห้อย เออราคานี่ก็ให้มันเป็นหิ้วเป็นห้อยหน่อยนะครับพี่น้องเอ้ย นะคันเก็บสีคันเฮ็ดให้ย่างดีเนี่ยจะขายสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อืม
จะซื้อราคาไหน
เอาสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน
อ่าได้เดี๋ยวเฮ็ดสีให้หมื่นกว่าบาทเจ้าซื้อ
บ่ บ่ดีกว่า
<laughs>
เอาหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันแต่ว่าเก็บให้แน่
เออหนึ่งหกเก้า บ่บ่เฮ็ดให้ก็มันเออ เออคนนี่เนาะ นะนี่ สวยงามบ่ชนบ่ความ นะเม็ดอาร์คสวยเดิม นะไลเนอร์ฮอตบ่มีหูเจาะได้ตัวสูงเนี่ยเอาหาหาใส่ได้นี่ โทรให้ทันเด้อโทรให้ทันเด้อเดี๋ยวพ่อค้ามาตัดไปก่อนได้นี่ ราคานี่พ่อท่าพ่อค้าโทรมาไอเซมครับล็อกเลยปิดจบเอ่อโทรให้ท่านคลิปวิดีโอนี่ปล่อยแล้วโทรให้ท่าน นะเพราะว่า จะขายให้ถูกๆเพราะว่าบุ้ยหมองจอดรถนะครับพี่น้อง เอ้ยเจ้าเจ้ามาสร้างตัวได้เสียบ่มีหมองจอดรถข่อยเห็นล้าน
เออ
เมืองเกื้องมุ้ยหมองจอดจังได๋
บักกว้าง คือเป็นก้นหัดจิกลิกจอกจอกแรงๆเลยอ่ะ
คือจังซี่ครับพี่น้อง นะร้านเมืองนี้เขาจะเปิดตลาดนัดนะพี่น้องเด้อ
อ่า
นะที่นี่รถมันบ่พอหมองจอดไปเนี่ยไอ้เสียมต้อง ต้องระบายรถออกมันหลายโพดมันบ่มีหมองจอด <laughs> เพราะบางนี้ นะผู้บริหารไงเราจะเปิดตลาดนัด นะ
เอาเจ้าเป็นผู้บริหารหน่อยบ่
บ่คอยเป็นลูกจ้าง
โอ้
คอยเป็นขี้ขาเนี่ยเอิ้นเขามาขี้ขาเอออย่าเอิ้นผู้บอกบริหารแล้วมันแก่ได้ปากเอิ้นมาขี้ขาคอยเป็นขี้ขาเขาโอ้ยบ่
โอเคครับ
เออ
เออ
อ่าคอยต้องเอารถหิบไปได้มาถือเขาก็ขายถือ คันไหนได้มาแพงเขาก็ขายแพงจะจมไม่อ้ายไรว่าไอ้ขายแพงขายแพงขายแพง
อืม
พอขายถึงแล้วพวกมึงซื้อบ่ปะเนี่ย
อืม
บ่ซื้อคือเก่า
สีซื่อสองสองหนึ่งเก้า
เออพอขายถือก็หาว่ารถบ่ดีอีกเออจะเป็นสั้นพอขายแพงก็บอกว่าขายแพง
ครับ อืม
นะเอา
เอาใจยาก
เอาใจยากดูข้างๆบ่มีขาดเลย กระจกไฟฟ้ากระจกบ่มีปัญหาครับทั้งซ้ายทั้งขวา อ่า test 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 ให้เบิ่งละเอียดเนี่ย โอ้ย นะเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมครับบ่ชนบ่ความ สีไปตีไปมันหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไปรูปอย่างแอร์เดี๋ยวจะบอกให้ฟังใจเย็นๆเออ ไม่แสนเก้า นะระบบเกียร์บ่มีปัญหาใส่เกียร์แล่นทางไกลปกติน้ำบ่ดันควันบ่ไหล
ไฟใหม่บ่
นะฮะไฟบ่ไหม้
ไฟใหม่บ่
นะดังทุกอย่างยกเว้นแต่กับ ยกอ่ายกเว้นแต่กับเครื่องเสียง หยอกนะทุกอย่างกริบมีแค่สีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆเล่มเอกสารพร้อมโอนแต่ว่าภาษีขาดปีกว่าไปต่อเองพันกว่าบาทโอเคบอ
อืมโอเคครับ
เออโอเคบอ
โอเคครับ
บงนี้แตกไว้เดี๋ยวไอ้บองมองมองวางแก้วน้ำก็ไปต้องเฮ็ดมันดอกมองข้อบงนี้ต้องใส่มันดอกบ่เฮ็ดให้ดอกบ่จากร้อยนึงดอกสองสามร้อยเบาะแคบเบาะหลังโอ้ยไม่ไม่แห้งไม่แห้งข้างในไม่เนาะ
อืม
ข้างในไม่เนาะข้างในนึกว่าเฮ็ดไหมเฮ็ดมาเป็นหมื่นเนาะข้างในข้างในไม่แห้งครับแอร์ยังเย็นเลยแอร์จะบอกให้ฟังเพิ่งจะเฮ็ดมาหมื่นหนึ่งบาทๆเลยนะเปลี่ยนทั้งระบบแอร์เลยทั้งอ่าอ่าทั้งไดเรียกว่าเขาเอิ้นเขาเอิ้นอย่างว่านึกบอกวะพี่น้องก็จะว่ากูโง่อีกได้เนี่ยมึงไปเปลี่ยนแอร์บ้างเดี๋ยวเบิดไปหมื่นนึงมึงเปลี่ยนอย่างมา
เออ
ก็บบอกเขาเออลืมมันนึกบอกเวลามารีวิวมันนึกบอกนะมาเดี๋ยวจะบอกให้ฟังไฟหน้าขัดมาให้เรียบร้อยแล้วเครื่องสามพันเออคอมคอม
คอมแอร์
เออเอ้ยมันติดอยู่ในปากเลยแหละคอมแอร์เปลี่ยนไหมแผงแอร์ข้างหน้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเบิดยกสุดครับเบิดหมื่นกว่าบาทบ่ได้ตัวบินใบเสร็จก็มีในโทรศัพท์ขยักเบิ้งเดี๋ยวจะส่งให้เฮ็ดแอร์มาไหมนี่หมื่นกว่าบาทเออหากเฮ็ดแอร์มาไหมหมื่นกว่าบาทหน้าเดิมเด้อหน้าเดิมสติกเกอร์เดิมเลขขั้นหน้าเดิมนะแผ่นเพจเดิมบ่มีถอดบ่มีแกะฝาโปงฮอดบ่เคยถอดเลยนะน้ำมันเครื่องไทยให้แล้วนะเห็นมาน้ำมันใสกิ๊กเลยน้ำมันเครื่องไอเสียมไทยให้แล้วอ่าแง่บ่ถือมือสั่นครับพี่น้องขายรถถือแห้งมือสั่นนะเราจะเร่งเครื่องให้ฟังเครื่องดีแห้งวิโก้บ่มีปัญหาเครื่องดีแห้งเลขไม่แสนเก้าหนึ่งหูบ่ว่ารถตัวเนี้ยเลียนเป็นล้านเครื่องก็บ่พัง
อืม
เครื่องมันทนแห้ง
ครับ
อีหลีเครื่องมันทนแห้งแผ่นกันความร้อนก็ยังเดิมๆนะครับยุ่ยๆนะตามสภาพการใช้งานสติ๊กเกอร์หม้อกออยู่ครบเครื่องสามพันนะระบบแอร์เฮ็ดมาหมื่นหนึ่งนะยางดอกเต็มนะยางปีเก่าเนี่ยแต่ว่าดอกเต็มใช้งานได้ปกติเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาจอดบ่ค่อยได้ขับเน้นจอดโดนนะเดี๋ยวถมหลุมให้เขากันเขาจะด่าโคตรแม่กู
เออ
<laughs> เอาเบิ่งฟังพี่นะเม็ดอาร์คฟังพี่
นั่นละ สิบนาทีแล้วไอ้
กี่นาทีละ
สิบ
เม็ดอาร์คสวยงามเอาซองหลังคารถแสนกว่าเบิ่งให้มันดีๆได้เดี๋ยวจะหาว่ากูขายของบดีเขาอีกเออเห็นไหมเห็นลงน้ำกุ้มน้ำกุ้มอ่ะอ่ะแสนสามแสนสี่แสนห้าแสนหกเนี่ยรีวิวคือยังไอเสียมเนี่ยมาเออไม่เป็นว่าเอ้ยถ่ายรูปข้างเดียวอีกข้างนึงบ่มี <laughs> กิ่งมาข้างหนึ่งโมเมนต์เด้ เออนี่ของแท้โอเคป่ะ
โอเคครับ
เออ ขับไปได้ทั้งไก่ปกติน้ำมันน้ำมันดีเซล อ่า
เติมเบนซินเลยปะ
เติมได้ นะ นอนถึงรถสไลด์ได้นอนจูงเอามึง
ได้ล้างเครื่อง
เออได้ล่างเครื่อง นะเฮ็ดแอร์มาหมื่นกว่าบาทนี่ นะมาเอาครับคันนี้ขายเงินสดถูกที่สุดในปัตตภีเล่มพร้อมโอน พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนเอาไปเอาเขาขึ้นเล่าแล่นทางไกลปกติเอาไว้แล่นงานก่อสร้าง เอาไปราคาเดียว สำหรับผู้ที่กดไลค์กดแชร์ให้เสียมสำนั่นโอเคบ่
โอเคครับ
เป็นกำลังใจให้เสมและก็ทีมงานครับพิมพ์คำว่า
โคตรสุด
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 โคตร
โคตรสุด
สุด
ไอเสมของแท้ไอเสมคนจริงไอเสมจัดให้ นะ ไอเสมไม่ส่งฟรีหรอกคันนี้ <laughs> โอเคไหม
โอเคครับ
เออก็ส่งตามระยะพันสองพันก็ว่าไป <laughs> ถ้าคันอื่นได้อยู่นะเติมน้ำมันให้แล้วพันหนึ่ง หนึ่งหกเก้าถูกที่สุดในปัตตภี แจ๋ว